รเววใช้ชีวิตวันแรกในเมืองแห่งหนึ่งแค่บินมาจากไทยเพียงแค่3ชั่วโมงพอมาถึงก็พบว่ามีเรื่องพีคมากมายถือว่าปรับตัวได้ไม่ยากไม่ว่าจะเจอสายซิ่งสายย้อนบอกเลยว่าเป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยแต่ที่ไม่คุ้นเคยเลยคือค่ารถไฟฟ้าช่างถูกจนหน้าตกใจอาหารการกินไม่ต้องพูดถึงทั้งรสชาติและปริมาณเห็นแล้วต้องร้องว้าวแล้วในวันนี้นัชาจะพาไปสัมผัสวิธีชีวิตของประเทศนี้กันกันกบอินโดนีเซีย เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็มาถึงนะคะอยู่ที่ท่าอากาศยานซูการโนฮัตตานะคะนี่บรรยากาศสนามบินก็แบบนี้เลยอากาศก็โอ้โหบอกได้คําเดียวว่าร้อนนะคะร้อนเลยร้อนเลยก็เหมือนประเทศไทยนะคะร้อนๆเลยแล้วก็ไทมโซนระหว่างประเทศไทยกับอินโดนีเซียก็คือเท่ากันนะคะอินโดนีเซียหนึ่งทุ่มนะคะในประเทศไทยก็เวลาเท่ากันนะคะก็ตามนั้นเลยเนาะนี่นะคะก็คือจะเป็นเทอร์มินอลสนะคะ อยู่ตรงนี้เอาจริงนะนชาชัรู้สึกว่าแบบมันดูแบบต้องระวังตัวนิดนึงนะเวลาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยเราไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมมันแบบถือกล้องถือให้แน่นเลยนะไม่รู้ว่าสําหรับเมืองหลวงจาก,การต์ตานี้จะเป็นยังไงนะคะคกแ็แถวๆนี้ก็จะมีแบบพวกร้านอย่างเงี้ยอะร้านของชํานะแล้วก็จะเป็นแบบบันไดเลื่อนที่จะแบบ ขึ้นสกายเทรนต่อเทอร์มินอลนะคะสนามบินคือดูดีเลยนะคะจัดว่าดูดีเลยดูดีเลยโอ้โหแล้เข้ามาข้างในนะคะคือจะบอกว่ากลิ่นบุหรี่คือแรงมากเลยนะคะทั้งทั้งที่มีป้ายว่าห้ามสูบบุหรี่แต่คือกลิ่นบุหรี่แบบจัดเต็มมากตรงนี้คือสกายเทรนที่เอาไว้สําหรับนั่งรถสกายเทรนเนี่ยต่อไปยังเทอร์มินอลหนึว่ากันไปเหมือนสิงคโปร์นะแต่ว่า ตรงนี้นะันชาก็จะใช้สกายเทรนเนี่ยเพื่อที่จะนั่งไปต่อที่สถานีรถไฟเพื่อน,นั่งเข้าเมืองอีกทีนึงนัชชาเนี่ยก่อนเดินทางเนี่ยก็ได้ดูข้อมูลในแมปในแผนที่แล้วนะคือเรียกว่ายังไงเดียวมันก็จะมีหลายวิธีเนาะจะแท็กซี่ก็ได้จะรถประจําทางก็ได้นะคะแล้วเท่าที่ทราบมาคือรถติดมากแท็กซี่ก็ราคาใช้ได้นะคะเนาะก,ก็เลยลองนั่งแบบรถไฟดีกว่า เราจะได้รู้ไงว่าเออเนี่ยถ้าเรานั่งเองเป็นยังไงแล้วมันจะประหยัดกว่าแค่ไหนแล้วก็จะได้รู้ถึงวิธีชีวิตของการใช้รถไฟหรืออะไรแบบนี้ว่ามันสะดวกขนาดไหนอ่านี่นะคะไปตามป้ายตรงนี้เลยตอนนี้น่าชายอยู่ที่เทอร์มินอล3นะคะเพื่อที่จะนั่งไปที่เทรนสเตชันเนาะแต่ตอนแรกเข้าใจนึกว่าอยู่ที่เทอร์มินอลหนะคะจริงๆมันแยกกันนะคุณ <laughs> โอ้โหเกือบเข้าใจผิดแลวอ่ะรถไฟมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลย โอก็ oh, แบบรถสัญจรไปมาปกตินะคะก็ไม่ได้แบบว่าติดขัดอะไรนะนะบรรยากาศสกายเทรนก็ประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวนั่งสถานีต่อไปเนาะประมาณ2สถานีก็จะถึงเทรนสเตชั o นนะคะเพื่อที่จะนั่งรถไฟเข้าเมืองไม่ยากเราจริงๆตอนแรกคิดว่ายากจริงไม่ยากเลยแท็กซี่ท้องถิ่นเนี่ยก็จอดกันเยอะเลยนะ คือแบบโล่งๆเลยใครไม่อยากนั่งรถไฟก็ไปนั่งแท็กซี่ได้นะจ๊ะต้องบอกนิดนึงนะคะสำหรับสกายเทรนนะนั่งระหว่างเทอร์มินอลเนี่ยมีความเหมือนสิงคโปร์มากๆเลยนะเอาจริงๆก็เหมือนตั้งแต่ข้างในแล้วนะตรงบางจุดที่เขามีการปรับปรุงแล้วก็ตกแต่งอ่ะมีความเหมือนสนามบินสิงคโปร์นะคะถือว่าอินโดนี้ไม่ธรรมดานะเราน่าจะต้องได้เห็นอะไรว้าวมากกว่านี้แน่ๆว้าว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  แล้วจากนั้นนะคะเราก็เดินไปต่อนะคะเดินไปตามทางนั่นแหละพูต้ตรงๆก็ไม่เคยมานะก็ไม่ได้ยากอะไรเนี่ยเห็นไหมแล้วก็แบบมีป้ายเห็นไหมลงบันไดเลื่อนก็จะเจอกับ t r a ฟส t านีนะคะส่วนตัวมองว่าเป็นการเดินออกจากสนามบินที่นานอยู่นะใช้เวลานานเพราะว่าเทอร์มินอลใหญ่เดินนานมากแล้วก็สายพานตอนรับกระเป๋าก็คือแบบก็รอนานเหมือนกันนะคะกระเป๋าออไปก็เกือบชั่วโมง นะแล้วก็รอรถไฟสกายเทรนนะคะก็ประมาณ5นาที10นาทีนะคะแล้วก็เดินมานี่อีกที่เทนสเตชันอ่ะนี่นะคะก็จะเป็นการซื้อตั๋วเราไปที่อะไรแมงกะลายเออเนี่ยแล้วก็กดเข้าไปแล้วเราก็เลือกรอบรถไฟนะคะรอบทุ่มส2บอ่าบอกเบอร์นะคะเบอร์เขาก็จะสรุปราคามาแล้วนะคะ1 4 0 0 0 0รูเปียนะคะแล้วก็ใช้เครื่องรูดแตะบัตรได้เลย ปเสียบลูกแตะมั้งแต้มอ๋อเซอร์ oh. อินไซด์อ๋อโอเค <laughs> อมีเจ้าหน้าที่ช่วยรูปนี้คือสอดบัตรไว้ตรงข้างล่างนะคะแต่ของจริงคือสอดบัตรไว้ข้างๆเครื่องงงมากแม่ นี่นะคะค่าตั๋วนะคะที่นาชากดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ mm. ก็คือจากซูกาโนฮัตตานะคะ mm. ไปมังกาลายรอบ1นึ่งทุ่มสีนะคะตกคนละ7จา็ดหมื่นรูเปียนะจ๊ะตกคนละ150บาทอันนี้ไม่รู้ว่าแพงไหมแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่า150บาทเนี่ยเป็นยังไงนะคะสามารถจองออนไลน์ได้ด้วยนะจริงๆแล้วแต่ว่านาชามองว่าเรามาถึงเราจองหน้าตู้น่าจะง่ายกว่านะคะสะดวกกว่าเพราะว่าบางทีถ้าเราจองออนไลน์แล้วมันมาไม่ทันเนี่ยก,ก็ก็เสียไปเลยขอเ,เล่าเรื่องห้องน้ําผู้ชายเมื่อกี้นะคือ มีโถแบบโถปัสสาวะของผู้ชายมีหกอันใช่ปะเขาเข้าไปปุ๊บฝั่งซ้ายอ่ะปิดหมดเลยก็เลยหันไปฝั่งขวาก็ปิดไปสองอันสรุปใช้ได้อันเดียวแต่มีหกอันนะเดี๋ยวอ,อินเสิร์ตคลิปมาให้เพื่อทำไมต้องติดอ่ะน่านจะซ่อมมั้งซ่อมอเออก็คือมีหกอันซ่อมไปแล้วห้าอันเหลืออันเดียวซ่อมเก่งถ้าเกิดว่า <laughs> มาพร้อมกันก็ต้องต่อคิวรอเอาจริงๆสนามบินนี้ก็ว่าแบบสนามบินก็ส้อมเก่งแล้วนะส้อมยันข้องน้ำเลยอรอเออคือที่นี่แบบเน้นเน้นส้อมนะเน้นส้อมไม่เน้นใช้ใช่หยอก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 นี่เจ้าหน้าที่เขาก็เปิดทางแล้วนะคะให้เราเข้าไปได้นะเราเข้าไปแล้วก็สแกนตั๋วที่เราเพิ่งซื้อไปจากหน้าตู้เมื่อสักครู่นี้ ตสวที่เราซื้อมานะคะเป็น free seating ก็คือไม่ได้ระบุที่นั่งนะคะก็คือนั่งได้เลยว่าจะนั่งตรงไหนโอ้โหดูด,ด,ดิสวยกว่าที่คิดนะเนี่ยดูดินี่คือรถไฟเข้าเมืองนะคะของอินโดนีเซียนะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ u s b นะแล้วเบาะนั่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นเนี่ยที่วางแขนเป็นสีแบบสีเหลืองตัดนะคะนี่คือแบบพิงสุดก็จะประมาณนี้นะก็โอเคอยู่เนระดับที่แบบนอนหลับได้แบบเอนได้สบายเลยนะ มีที่วางของด้วยนะนี่ฉันวางของก็มาวางได้เลยนะแต่วรนชาไม่วางนะวางกับตัวคนอื่นเขาก็วางกับตัวเหมือนกันนะคะก็ไม่ได้วางแบบแถวนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะหรือแบบไม่สบายใจหรือเปล่าเลยไม่กล้าวางเนาะและตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผนที่รถไฟนะคะที่ที่เราแบบนั่งกันเนาะนี่ไงใช่ไหมตรงนี้ไงโซกกโนฮัตตานะคะเราก็จะไป สถานีอยู่ที่ไหนอะนี่ไงมังกรลายที่เรากําลังจะไปนะคะเอาจริงนะน้าชาก็นั่งมาพักหนึ่งนะตอนแรกก็คิดว่าเออเฮ้ยคนมันยังไม่เต็มเนาะอาจจะแบบมีจากสถานีอื่นเงีย้ยมานั่งอะไรเงี้ยที่นั่งอาจจะแบบเต็มหรือว่าแบบยังไงอะนึกออกไหมคือแบบเออมันจะต้องแบบมีคนนั่งเต็มใช่ไหมสรุปก็คือไม่เลยคือแบบคือเวลาคุณจะนั่งรถไฟเข้าเมืองใช่ปะคือคุณมีที่นั่งแน่นอนอะเพราะที่นั่งมันเยอะมาก หรือไม่รู้นะเราอาจจะมาในช่วงจังหวะที่แบบคนไม่ได้เข้าประเทศเยอะมากๆก็ได้เราก็เลยตอบไม่ได้แต่ว่าสําหรับนาชาเนี่ยนาชามาในช่วงค่าๆนะคะก็คือมาถึงอินโดนีเซียประมาณหกโมงเย็นเนาะแล้วก็แบบผ่านตมรับกระเป๋าเดินมาสถานีรถไฟก็ประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มกว่ารอบทุ่ม45่สิบหาเนี่ยนาชาก็มานั่งเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เวลาสองทุ่มครึ่งแล้วนะก็นั่งมาพักหนึ่งแล้วนะคะก็เนี่ยไม่มีใครมานั่งเลย เนี่ยคะ่ะเราออกจากตรงนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้ลืมกดถ่ายโอ๊ยเสียดายนี่นะคะเราก็มาซื้อบัตรนะคะเป็นบัตรรถไฟฟ้านะนี่นะคะเราก็ได้มาละหนึ่งใบนะคะสี่หมื่นรูเปียนะอ่าเราก็ซื้ออีกใบหนึ่งต <Okay. S 2> ามนี้เลยเราก็จ่ายเงินเข้าไปนะคะเนี่ยจ่ายคืเป็นเมื่อสักครู่นี้นะคะปึ้งอ่าบัตรมันก็ออกมาละอ๋ะอถอ,อ,อนเงินนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอบัตรนี่ อ่เติมเงินเข้าบัตรอ่าท็อปอัพนี่นะคะแล้วก็เติมเนาะแล้วก็ใส่เงินเข้าไปโอ้โหยังเข้าไม่ได้เลยเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเงินให้เราด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ารอบนี้ได้แล้วแหละอ่าแล้วก็ yes อ่าโอเคอ่ะแล้วก็อีกอันนึ่งเขาทำให้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะยัเราก็ใส่เงินเข้าไปปึ๊บใส่เงินปุ๊บใช่ไหมอ่าแล้วเราก็กดยืนยันยืนยันปุ๊บ เงินก็จะเข้าบัตรทันทีเฮ้ยมันไทยเทคนะท้าเป็นเล่นไปอ้าวเรียบร้อย,ยอุตสา่าห์ชมนะคะหแห้งเลยคอมุวนขึ้นเป็นตึงอย่างนี้เลย,ยแต่โดยรวมนะคะก็เกิดว่าเราอะ่ะแบบอยากจะได้บัตรรถไฟฟ้านะคะเราก็มาสู้ตรงนี้เนาะง,ง่ายดีนะรู้สึกเหมือนเขาจะไม่มีเคาน์เตอร์ซื้อบัตรเนาะโดยเจ้าหน้าที่ไม่มีคือเขาใช้แบบเป็นตู้อัตโนมัติเลยก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ แล้วก็ง่ายด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทําไม่ได้เนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะมีเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาช่วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดนั่งรอนะคะมุมนี้คือสวยแบบสวยมากมากเลยนะตรงนี้ก็จะเป็นตู้ที่สําหรับนั่งไปสนามบินนะก็มาซื้อตรงนี้ได้เขาน่าจะใช้บัตรคนละตัวกันเนาะนี่นะคะว้าวโอ้โหคนนั่งเยอะนั่งเต็มเลยนะเนี่ย น,นี่ก็คือมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยดูแลตลอดน,นะคะแล้วก็มีถังขยะอยู่ตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งแต่หาไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตึกนะคะเราจริงๆนะมูอนโทนก็มีความเหมือนเป็นญี่ปุ่นนะคะตอนนี้หน้ามันหน้าเมื่อกมากเลยอะอากาศมันแบบนอกอากาศมันร้อนๆนิดนึงนะคะแล้วจะบอกว่าตอนนี้นะคะก็เวลานอกสามทุ่มเนี่ยผู้คนเขาก็แบบรอขึ้นรถไฟนะคะแล้วก็คนเยอะมากๆเลยนะคุณนาชาจะนั่งไปทางนี้นะคะซึ่งเป็นทางเข้าเมือง น,นี่เป็นทางออกเมืองเนาะก็คิดว่าน่าจะแบบเหมือนเหมือนกับบ้านเราเนาะที่แบบว่าผู้คนเข้ามาทางานในเมืองพอถึงเวลากลับบ้านเนี่ยก็นั่งรถไฟออกนอกเมืองถือว่าเราได้เห็นวิถีชีวิตของคนอินโดนีเซียนะคะว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงหรืออะไรแบบไหนนะคะเอาละค่ะรถไฟของเรามาแล้วนะคะหลังจากที่ยืนพักใหญ่แล้วโอ้โหแต่ว่าคนก็ลงเยอะนะคะเป็นสถานีต่อสายใช่ไหมคนก็เลยลงเยอะเนาะตอนแรกตกใจมากคือว่าคนจะเยอะ ปะปะปะนั่งนั่งนั่งมีเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะเขาเดินตรวจตลอดเลยนะคะดูลัชามองว่ามันก็ดีนะมันทําให้เรารู้สึกแบบสบายใจแต่ว่าถ้ามองในมุมนึงก็คือทําไมรถไฟฟ้าเป็นสถานที่ที่สาธารณะและผู้คนก็เยอะทําไมถึงต้องมีเจ้าหน้าที่เดินตรวจตาตลอดเวลาอันนี้ก็แอบแอบบคิดนะว่าระดับความปลอดภัยอาจจะไม่มากหรือเปล่าเขาเลยต้องมีเจ้าหน้าที่เดินไปเดินมาตลอดเนาะอันนี้ก็คือแค่คิดนะคะแค่คิดเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ยังไงถึงละป้าเฮ้ยทำไมมันทางลงไปเงี้ยโอ้โหเฮ้ยทางอุณรถไฟฟ้าทางลงคือแบบพื้นต่างระดับนะคะระวังดีดีนะอย่าเดินแบบเพลินเชียวนะหัวทิ่มได้เลยนะคะเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะกับการที่เราเดินทางโดยรถไฟฟ้านะคะจากสนามบินเข้าที่พักนะมันก็อยู่ที่ว่าเราจองที่พักตรงไหนโอ้โหนานเอาเรื่องเลยอ่าเรามาแล้วนะคะอุ้ย อะไรเนี่ยมีตู้ปลาด้วยนะคะอุ้ยน่ารักจังเลยอะ่ะหุละปลาสีสวยมากนะคะเออน่ารักอันนี้คือเป็นแผนผังรถไฟฟ้าของสกรตตานะคะทั้งหมดเลยนะหน้าตาเป็นประมาณนี้ก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ก็พอดีพอดีสถานีรถไฟฟ้านะคะเขามีห้องน้ําด้วยนะแล้วก็มีห้องสวดมนต์ด้วยนะเออนั่งมา1สถานีนะคะ3,000รูเปียนะคะ3,000รูเปียเนาะตกอยู่ที่สถานีละ6บาท ถูกมากค่ะอันนี้ก็คือตู้เติมเงินนะคะเติมเงินบัตรเนี่ยรถไฟฟ้านเนี่ยแหละก็มาแวะเติมกันได้นะคะ<อ>เติมได้สูงสุดถึง1นึ่งแสนูเปียนะจ๊ะนะอันนี้อยู่ที่ซิกินน่นะคะคือตอนนี้นะ้ชารู้สึกว่าลงมาแล้วบรรยากาศคือดูวังเวงยังไงก็ไม่รู้สิมาเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในเมืองกันเลยดีกว่านะคะในยามค่ําคืนนี้เดินผ่านฟุตบาทเลยโหคุณดูดิบรรยากาศมูอันโทคือมืดมากนะคะคือมืดเลย มีรถสามล้อด้วยนะสล้อแบบอินเดียนะคะที่เราเห็นๆกันใน India อินเดียเออโอ้โหแล้วคุณดูฟุตบาทเดิต้นไม้ทะลุฟุตบาทจนแบบทะลุบุ๋มไปเลยอะ่ะโอ้โหเอาจริงไหมนะาจะรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยไม่รู้อะ่ะมันมันมันมืดไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่ว่ามันมืดแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ต้องถือกล้องแบบมือแบบว่าแน่นๆจับแน่นๆเลยอ่อข้ามถนนนะคะก็อะโอ้ โอ้โห oh. mm hmm. แล้วแบบรถก็ขับกันเร็วมากนะคะไปอ้าโอ้โหเฮ้ยเอาจริงดิโอ้โ oh. ห oh. นี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศข้างทางนะคะร้านอาหารตามหรริพุตปาะคะ มีขายข้าวผัดด้วยโอ้โหบุญุงบุร,บรีอะไรแบบทิ้งเกินกาเลยอะ,ะคุณอันนี้นะคะโรงแรมที่เรามานะ Double Tree by Hilton นะคะแต่มันแบบภาพรวมคือมันดูมืดๆนะคะมืดเลยแหละมันมีไฟเยอะก็จริงแต่ภาพรวมมันก็ยังมืดอยู่อ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าโรงแรมกันก่อนนะคะคือเขาแบบกั้นขนาดนี้เลยนะคะดูดิอันนี้นะ้าชาไม่รู้เหมือนกันนะว่าอินโดนีเซียเนี่ยคือความปลอดภัยอยู่ในระดับไหนเนาะก็ไม่กล้าพูดเหมือนกันแต่ เอาจากความรู้สึกแรกหลังจากที่ได้เดินลงมาที่สถานีรถไฟเมื่อสักครู่นี้โหมันรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะเอาจริงนี่นแบบคิดว่าแบบคืนนี้อาจจะพักที่โรงแรมแล้วคงไม่เดินลงไปนะปกตินี่คือแบบต่อให้มืดต่อให้ดึกแค่ไหนก็จะอยากแบบออกมาเดินเล่นแต่ว่าจะขอคิดดูก่อนนะคะโอเคค่ะนี่เราก็มาแล้วนะคะโอ้โหนี่คือก่อนเข้าโรงแรมนะคะเขาก็ต้องตรวจของด้วยนะเมื่อครู่นี้นะคะตรงจุด จุดตรวจของนะคะคือแบบมาเป็นเครื่องเลยนะแบบมีไว้อย่างนั้นอะแต่ถึงเวลาจริงแค่เปิดกระเป๋าแล้วก็ให้เข้าได้เลยเหมือนประเทศไทยเลยเขาก็ทํากันอย่างนั้นอ่ามาเรามาเช็คอินกันดีกว่านะคะนี่ค่ะเขาให้คุกกี้มาด้วยนะนี่คือเช็คอินนะสำหรับโรงแรมนี้นะคะ DoubleTree โอ้คุกกี้หอมมากค่ะคุณดูก่อนจ้า yeah! เขาเรียกว่าอะไรนะวค l c Cookie อร่อยปกติมันจะต้องเป็นเวลคัมดิงปะที่นี่คือเป็นวลคัมคุกกี้มาแล้วนะคะนี่ค่ะห้องท,าท,าท,าทา่าดาโอ้โหเป็นเตียงแบบชวินเบดนะคะโอ้โหดูทีวีด,ดิคชอบตรงที่ว่าเขามีแบบถาลองข้างหลังอะเออมันมีความแบบโมเดิร์นมีความล้ำนะคะนี่นะคะก็จะเป็นแบบโต๊ะทำงานนะทุกอย่างคือแบบดูดีนะคะมีนี่ด้วยนะรูมเซอร์วิสนะคะตลอด2ีชั่วโมงนะคะก็สามารถที่จะสั่งได้นะคะ นี่นะก็เมนูอ่ะอย่างเช่นนาซีโกเลงก็ได้เนี่ยทันท,ที่สองเนี่ยนาซีโกเลงก็จะอยู่ที่138,000สรูเปียเนาะเออแล้วก็มีน้ําเปล่าให้2ขวดดูวิวดีกว่าวิวเป็นยังไงบ้างอุ๊ยไว้วิวก็แบบนี้นะคะวิวค่อนข้างโอเคเลยค่ะสวยนะตรงนี้ก็จะเป็นจุดชงเครื่องดื่มนะคะมีชามีกาแฟอะไรอย่างงี้เปิดตู้กันทดาดา มีเตารีดด้วยแล้วก็มีร่มหนึ่งคันเปิดลิ้นชักออกมามีแก้วน้ำสองใบที่เหลือวางไว้ไม่รู้ว่าวางทำไมอันนี้จะเป็นตู้เย็นที่ไม่ได้แช่อะไรเลยต้องแช่น้ำเปล่าเองนะจ๊ะชุดอาบน้ำสองชุดสลิปเปอร์2องคู่มีตู้เซฟส่วนลิ้นชักที่เหลือวางทุกช่องนี่ก็ว่างนี่ก็วาง,วาง,วางมีไฟฉายด้วยมาดูห้องน้ำกันเดินเข้ามาว้าว wow. ดูดีมากมีน้ำให้อีก2ขวดนะคะแล้วก็มีบอดี้โลชั่นแฮนด์วอชอุปกรณ์ต่างๆก็จะเป็นแปรงสีฟันมีหวีมีชาเวอร์แคปกระจกพร้อมไฟอันนี้ก็คือจะเป็นโซนชอยเลตเฮ้ยมีสายชำระด้วยโซนอาบน้ำนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยมีแต่ฝักบัวไม่มีเลนชาเวอร์มีไดรเป่าผมอยู่ในถุงโอเคค่ะภาพรวมก็ประมาณนี้เลยนะคะก็ถือว่าโอเคมากๆนะคือการไปเที่ยวเนี่ย เนาะหัวใจสัาสำคัญก็คือมันอยู่ที่ว่าเราชอบที่จะเที่ยวแบบไหนสไตล์แบบไหนยังไงนะคะช่วงหนึ่งนาชาก็ชอบลุยๆช่วงหนึ่งนาชาก็อยากสบายอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่เลยและแน่นอนแนะนำนะคะโรงแรมนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะเจ้าหน้าที่พนักง,งานต้อนรับก็คือน่ารักนะคะโอเคปะเดี๋ยวพักผ่อนก่อนเดี๋ยวดูทีว่าเราจะไปไหนกันต่อ นี่นะคะแต่ละคนนะคะแต่งตรงแต่งตัวกันแบบว่าจัดเต็มมากนะคะละยิบละยับกันนะคะมีงานมงคลนะคะงานมงคลคือต้องบอกก่อนวันชามาในช่วงเดือนธันวาคมนะคะช่วงเดือนธันวาก็เป็นช่วงที่คู่รักนะคะแต่งงานกันเยอะนะคะคงเป็นเลิกงามยามดีเนาะแบบธันวาธันวาแบบคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยวันแบบสิ้นปีอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นเลิกที่ดีเนาะถ้าพูดไปเดี๋ยวหาว่าโมนี่คือหลักฐานนะคะ Happy w e d d i ิ g งิดหวานกับกีตา้านะคะเดี๋ยวเราเป็นสักขีพยานด้วยไหมเขาไม่ได้เชิญเรานะแต่ว่าเราก็ขออวยพรเขาด้วยแล้วกันนะคะรักกันตลอดไปคือตอนที่เดินขึ้นมาโรงแรมอะแล้วเราเห็นป้ายพวกเนี้ยคือเราตกใจว่าเอ้ยอยป้ายอะไรเนี่ยทำไมมันเรียงแล้วมันเรียงเหมือนกันหลายอันเลยคืออย่างของที่ไทยอะแสดงความยินดี งานแต่งงานใช่ปะจะไม่ใช่ป้ายแบบนี้เออจะไม่ใช่ป้ายแบบนี้อาจจะมีเป็นป้ายเดียวใหญ่ๆอแบเน,นี้ย<ข>คือเหมือนกับของเจ้านี้ม<ะ>าแสดงความยินดีเจ้านี้มาแสดงความยินดีมันคล้ายๆกับงานแบบหนึ่งในประเทศไทยอ่ะเออ<ต>ไม่พูดแ,แล้วกันอันนี้คือเป็นงานมงคลของเขา <S <S เอาจริงๆนชาเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะคิดเหมือนกันใช่ไหมเออแต่และว,วัฒนาธรรมไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น ก็อันนี้แบบเอามาให้ดูเฉยให้เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะว่าเนี่ยการแต่งงานของแต่ละประเทศนะคะเป็นยังไงมูสแอนโทนเป็นแบบไหนเพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยในประเทศไทยที่เราทำเนี่ยถ้าชาวต่างชาติมาเห็นเนี่ยเขาก็อาจจะตกใจเหมือนกันถูกปะนั่นแหละอ่านี่นะก็มาดูนะคะนี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศริมฟุตบาทนะ รอฟุตบาทที่จาการ์ตานะคะนี่นะคะก็เป็นอันนี้เป็นแบบทางเดินของผู้พิการทางสายตานะคะโอ้โหดูดิเนี่ยมอซม,มอไซมาเดินเนี่ยก็ขี่มาฟุตบาทไปเลย,อเ,ยออเออไปเลยรอย้อนสอนด้วยมาโธไม่แปลกใจไม่แปลกใจได้เนมเนอห็นไ,อ,นไอย่าตกใจกับภาพที่เห็นเพราะว่าทุกวันนี้เราก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะสำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์มอฟุตบาทย้อนสอนนะคะเป็นเรื่องปกติ รู้สึกแบบห่วงหน้าพวงหลังมากเลยเวลาแบบเดินผ่านผู้คนอย่างเงี้ยคือเขาไม่น่ามีอะไรหรอกแต่คือรู้สึกแบบไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เลยอ่ะแต่มันก็ไม่มีอะไรนะแล้วเราก็เดินกับคุณโปรดิวเซอร์ด้วยอ่ะแต่แบบไม่รู้ที่ทำไมแบบเก่งๆก็ไม่รู้คือตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาอะไรกินนะคะเพราะว่านี่ก็พึ่งถนะึงอ่ะแล้วก็แบบหิวมากเนาะจริงๆก็อยากกินอาหารที่โรงแรมนะแต่ว่า ขอแบบดูโลโ a ลโล c a หน่อยก็คืออะไรรู้ปะ s t a r b u c k โ<ก>ลโ c a อยังไง่ะคุณดูร้านซะก่อนหวัวร้านหรูมากๆเลยนะคะดูดิคือมีความแบบเป็นคาเฟ่แบบคาเฟ่หรูอะหรูแบบเหมือนไม่ใช่สตา r b u c k เหมือนร้านอาหารราีสอร์ทห้าดาวยังไงอย่างนั้นเลยอะนี่นะคะจะเป็นบรรยากาศไทยในย Starbucks นะคะหตรงนี้คือ เลิศมากนี่นะคะก็จะเป็นราคาของเบเกอรี่นะ,อ,ะอย่างเช่นชิ้นนี้เลยละกันชีสเค,ค้กนะคะ47,000ลรูเปียโดยเฉลีย่ยก็อยู่ที่ 4, 50, ู5่ที0่45,000รูเปียนะคะต่อ1ชิ้นเนาะเนี่ย oh. เมนูก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะในแต่ละประเทศนะคะไม่เหมือนกันเอาล้วค่ะมาเราสั่งเพปเปอร์มินนะคะเพปเปอร์มินมอคคา แก้วละหกหมืรูเปียนะคะถ้าของบ้านเราใช่ไหมประมาณร5 0 1ห0บาทต่อแก้วนะสแสดงว่าที่อินโดนีเซียนะคะก็คือสตาร์บัคถูกกว่านั่นเองอ่ามาเราก็มาร้านอาหารร้านนี้นะคะนี่เลยร้านนี้เลยนาซีโกเลงซิกินี่นาซีโกเลงก็จะเป็นข้าวผัดนะคะที่เราเห็นกันบ่อยๆเนาะแต่ว่านี่นาชาก็มากินแบบฟาฟุตบาทนะเออนี่ดูดีกว่าว่าเขาทำยังไง แล้วก็ผัดไข่แล้วเขาก็ตักข้าวแล้วก็หลกข้าวไปเลยกลิ่นคือหอมๆเลยนะคะหอมมากผัดไปแรงๆนะคะก็จะร่นนวนๆนี่นะคะบรรยากาศร้านอาหารก็จะมีความแบบ local local <ๆ>แบบนี้นะคะเนี่ยเรามา n ั้งทีมันก็ต้องอย่างนี้ถูกไหมนี่นะคะถ้าดาอาหารของเราก็เป็นนาซีโกเล้งนะคะแบบเผ็ดนะคะ จานละสองหมืปป่นระูเปียนะสีบามบาทแล้วดูดิให้แตงกวาแบบชิ้นใหญ่ๆมีข้าวเกียบมีข้าวผัดแบบพุ่พูๆน,นะคะมาเดียวเรามาชิมกันดีกว่านะคะอหอมๆเลยนะเฮ้ยมีสายแว้นเหมือนกันในอินโดเนียนะที่ไอ้พวกท่อดังๆเนี่ยมีทุกประเทศประเทศไทยนี่โอ,โอ้โหแว้นกันที่นี่ก็แว้นนะ มีความหอมร่วนมากข้าผัดคือแบบร่วนเลยอะร่วนแบบผัดแห้งๆตัวเนื้อเป็นเครื่องในไก่นะและที่สําคัญคืออะไรรู้ไหมร้านอาหารข้างทางเขาใช้เป็นจานแก้วนะจ๊ะเป็นจานแก้วที่ใช้เอาไว้เสิร์บร้านอาหารตามแบบในห้องแอร์เนี้ยคุณภาพคือราคามากๆนะจี๊สามบาทโอ้อิ่มยังพวกเนี้ยอร่อยจริงเครื่องในทาดีมากเครื่องในมันมีความละมุนนุ่มอร่อยอะแล้วเครื่องในไม่คาวเลยนะ ไม่ข่าวเลยไม่น่าทําไมเขาตั้งชื่อร้านนาซีโกเลงซิกินี่นะคะคือเอาชื่อสถานีรถไฟมาตั้งเลยอะเฟลแบบเจ้าถิ่นอะไรเงี้ย <Yeah. S 1> อ,อร่อยด้วยโอเคโอเคอ่าอย่าอย,ย่อย่าอ่านี่นะคะ thank you delicious <laughs> <Thank you. S 1> คนน่ารักมากเลยนะ <Yeah. S 1> ผัดคงผัดข้าวอะไรแล้วก็ยิ้มแย้มนะคะถึงแม้ว่าภายนอกอะแบบตอนแรกอะตอนเห็นอนะภายนอกคือแบบดูแบบ เด็กว่าแหดุมากเลยอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอได้คุยได้สั่งอาหารไปแล้วเขาก็ยิ้มแย้มนะคะตอนรับลูกคา้าน่ารักปะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าอุ้ยแมวน่ารักโอ้ยนี่นะคะน้องแมวอุ้ยมีเจ้าของแล้วด้วยปะมีเจ้าของแล้วกำลังเล่นกับแมงสาบอยู่นะคะน้องแมวแบบว่าไรบ้านก็เยอะนะคะมีบ้านก็เยอะคือรักแมวนะคะแต่เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้แบบโอ้โหมอไซแบบ มันบิดแสบหูมากมาแล้วนี่นี่น,นโอ้ยเนี่ยมีตลอดเลยคือแบบมันมีเสียงมอไซค์แบบว่าแว้นกันแบบตลอดเลยอะ่ะแบบงุนงิดเหมือนกันนะนั่งกินข้าวเมื่อสักครู่นี้นะคะตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายคือแบบโอ้โหมันมีทุก5้านาทีอะเดี๋ยวก็ยืนถ่ายสักพักนึ่งอะ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีอีกไม่ขาดสายบอกเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบขยะเห็นไหมเดี๋ยวเดทิ้งกันเรียรากเลยนะคะให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกันเนาะสวัดดีอ <s> ุ้ยน่ารักจังเลยมีตัวหนึ่งแมวเยอะมากเลยนะเนี่ยจาการ์ตาเมืองแห่งแมวข <s> อเรียกเองเลยตั้งเองสถาปนาเองแมวเยอะจริงสายซิ่งก็เยอะค่ะหลังจากที่เรานะะทานข้าวเสร็จแล้วนะคะเ <s> มื่อสักครู่นี้ที่เราพูดถึงป้ายแสดงความยินดีของคู่รักคู่นี้นะคะก็สุดท้ายนะคะก็กลายเป็นขยะตามภาพเลย ทำไมเป็นเนี้ยเขาลื้ออย่างนี้เลยเหรอโอ้โหคุณดูนะคะในในความคิดเห็นของอาชานะการแสดงความยินดีไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนอะจริงๆคืออยากให้มันเป็นประโยชน์มากกว่าการที่แบบต้องมากลายเป็นขยะรือออกไหมอย่างเช่นให้ดอกไม้เราได้รับมาเรารู้สึกแบบโอ้หมันดีมากๆเลยแต่สุดท้ายเป็นยังไงเสียบแจกันมันเหี่ยวก็ต้องไปทิ้ง หรือต่อให้เป็นดอกไม้ปลอมถึงดอกไม้มันจะไม่มีวันเหี่ยวเก็บไปก็รกบ้านป้ายเมื่อสักครู่นี้ก็เช่นกันแต่ว่าอันนี้เราไม่ไม่พูดถึงถึงเจาะจงเนาะให้นี่แค่พูดในเรื่องของการแสดงความยินดีหรือว่าในเรื่องของการแบบให้ของซึ่งกันและกันนะสำหรับาชานะถ้าเราอยากจะให้ของฝากกับใครอะ่ะมันต้องเป็นของฝากที่แบบคนที่ได้รับไปอะ่ะได้ใช้ประโยชน์จริงๆจ,จะดีกว่าเนาะนึกอ,ออกไหมอ่ะอย่างเช่นถ้าไปเยี่ยมคนไข้ใช่ไหมเราอาจจะแบบ ให้กระเชา้าอย่างเงี้ยก็ต้องดูด้วยว่ากระเชาะ้าอ่ะในนั้นอะ่ะค,คนที่รับไปอะ่ะได้กินอะไรบ้างคือกระเช้าเนี่ยเอาจริงๆก็เป็นอะไรที่แบบอะไรไม่รู้ยัดยัดมานะคะคนึกจะใส่ก็ใส่ใส่มาคือช่องเราคือเที่ยวไป,ไปถูกต้อง Presented NCS Natcha by